สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องรักพลิกล็อกของนายหน้าหวานในตอนที่ 7-8 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ นายเอกกลุ้มใจมากค่ะ ครั้งนี้ขายไม่ได้ พระเอกต้องหนี้ท่วมหัวเป็นแน่ ยูราเลยโทรเตือนพระเอกให้เขาขอความช่วยเหลือจากราชินีแห่งเครือข่าย แต่พระเอกก็ไม่อยากเชื่อว่าราชินีแห่งเครือข่ายจะช่วยเขาได้ เพราะมีเวลาเหลือน้อยมากแล้ว สุดท้ายพระเอกก็ตัดสินใจโทรไปขอคิมอินจุงให้ช่วย แต่ก็โดนเธอบอกกฎข้อที่ 3 ว่าอย่าใช้เครือข่ายที่มีมากเกินไปทำให้เขาเครียดหนัก เหมือนหันไปเห็นนางเอกกำลังร้องไห้เพื่อขอให้ทางรายการเพิ่มเวลาให้อีกหน่อย เธอร้องไห้เพราะเขาพระเอกเลยยื่นข้อเสนอที่จะช่วยปกปิดบางอย่างไว้ และเขาจะยอมเป็นคนรักของเธอ แต่เธอต้องช่วยขายของภายใน 5 นาทีแล้วไม่นานก็มีสายโทรเข้ามา จนของหมดทำเอาทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองทำให้พระเอกเชื่อในพลังของเครือข่ายว่ามันสำคัญแค่ไหน พระเอกโล่งใจเมื่อขายของหมด แต่มันก็ทำให้คุณนายฮงรันไม่พอใจมาก ถึงขั้นส่งกระเช้าของขวัญไปให้ยูรา พร้อมกับข้อความบางอย่าง เมื่อรู้ว่าประธาน MG จะเดินทางไปผ่าตัดที่ต่างประเทศ ยูราก็ภาวนาให้ท่านกลับมาอย่างปลอดภัย เพราะท่านยังต้องรักษาตำแหน่งเอาไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นบริษัทจะตกเป็นของคุณนายฮงรันทันที ซึ่งไม่เป็นผลดีกับเธอ และถุงเท้าทำความสะอาดที่ขายหมดครั้งนี้ก็เพราะมีดาราสาวสวยระดับโลกเข้ามามีส่วนช่วย พระเอกมาชวนทุกคนไปฉลองที่สินค้าขายหมดตามเป้า แต่เขาขอตัวออกไปข้างนอก พระเอกมาเจอคิมอินจุงตามนัดทำให้เขารู้ว่า ตอนนี้เธออยู่ห่างกับสามีมา 3 ปีแล้ว และดูเหมือนเธอจะถูกใจพระเอกเขาแล้วด้านนางเอกก็ดื่มเหล้าหนักเพราะน้อยใจที่พระเอกไม่มาด้วย แม้เดวิดจะห้ามแต่เธอก็ไม่ฟัง เอาแต่พูดเรื่องของเธอกับพระเอกและลุกขึ้นออกไป ส่วนพระเอกก็กำลังโดนมุมเพราะโดนคิมเอ็นจุงจู่โจมไปดื่มไวน์ต่อในที่ที่สงบ พร้อมกับเอาคีย์การ์ดให้ขณะที่พระเอกกำลังจนหนทางไม่รู้ต้องปฏิเสธยังไงนายก็โทรมาพอดี พระเอกได้โอกาสและโกหกคิมอินจุงว่าพนักงานของเขากำลังไส้ติ่งแตก พระเอกขอโทษแล้วรีบออกไปด้วยความโล่งคิดว่าตัวเองจะโดนเผด็จศึกซะแล้วนายเอกแม้จะเมาหนักแต่ก็รู้สึกแปลกๆที่พระเอกพูดถึงไส้ติ่งแตก ทั้งที่เธอพูดว่าเธอกำลังจะอกแตกตายเพราะเขา ไม่นานนางเอกก็หลับไปในอ้อมแขนของเดวิด เขาจึงพาเธอมาส่งที่ห้อง พระเอกมาหานางเอกและได้ยินเธอต่อว่าเขา ขนาดเมาและหลับอยู่ก็ยังบ่นได้เป็นชุดๆ พระเอกออกอาการไม่พอใจคิดว่าเดวิดเป็นคนแบกนางเอกกลับมาตอนที่เธอเมา เธอเป็นสาวแล้วเดวิดเลยบอกว่ารุ่นน้องเป็นคนแบกมา และต่อว่าที่พระเอกเป็นสาเหตุทำให้เธอเมา พระเอกไม่อยากแก้ตัวจึงขอตัวกลับขณะที่ขับรถ พระเอกบังเอิญเห็นดาราสาวสวยที่ช่วยซื้อถุงเท้าของเขาไป เดวิดเห็นนางเอกโดนวาดหนวดที่หน้าก็ตกใจ แต่นางเอกดูเหมือนจะไม่รู้เรื่อง เขาจึงถ่ายรูปให้ดูทำเอานางเอกตกใจมาก เดวิดแซวว่าพระเอกเล่นแรงจนหน้าสวยๆเลอะเทอะไปหมด และบอกเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้ แต่นางเอกกลับดีใจที่พระเอกจับหน้าเธอ และบอกว่าจะไม่ยอมล้างหน้าเด็ดขาดทำเอาเดวิดเซ็งสุดๆ ยูรารู้เรื่องจากนักสืบเมื่อหลายปีก่อนคุณนายฮงรันแอบไปคลอดลูกที่นิวยอร์กทำให้ยูราคิดว่าพยายามผลักไสสามีของเธอออกจาก MG Group ก็เพื่อเอาลูกของเธอมานั่งแทนเป็นผู้บริหาร MG ทำให้ยูราสงสัยตอนนี้เด็กคนนั้นไปหลบอยู่ที่ไหนนางเอกเสนอให้พระเอกซื้อตัวเดวิดมาช่วยหากพระเอกอยากตั้งบริษัทแต่พระเอกไม่อยากซื้อตัวอยากให้เขาสมัครใจมาเองนางเอกเลยบ่นเดวิดคงไม่มาเพราะหากเป็นเธอเธอก็คงไม่มาเหมือนกันพระเอกให้นางเอกหาที่ตั้งออฟฟิศทำให้นางเอกคิดไม่ตกว่าจะหาที่ไหนถึงจะเหมาะขณะที่พระเอกกำลังนั่งมาร์กหน้าอย่างสบายใจนางเอกกลับต้องลากสังขารกลับมาด้วยความเหนื่อยล้าจากการที่ตระเวนหาที่ตั้งบริษัททำให้เดวิดเป็นห่วงรีบเอาน้ำมาให้แช่เท้าเมื่อรู้ว่านางเอกต้องไปตระเวนหาที่ตั้งบริษัทเกือบทั่วโซลก็ของขึ้นถามพี่ชายคนเลวว่าทำอะไรอยู่ถึงปล่อยเธอไปตระเวนอยู่คนเดียวที่จริงพระเอกรู้ว่าเดวิดชอบนางเอกจึงแกล้งใช้นางเอกไปตระเวนหาที่ตั้งออฟฟิศเพื่อให้เดวิดสงสารเธอและยอมทำงานเขาอย่างเต็มใจเพื่อช่วยนางเอกและก็เป็นไปตามคาดเมื่อเดวิดเห็นนางเอกทั้งเมื่อยทั้งหิวเลยโทรไปต่อว่าพระเอกที่ไม่ยอมจ้างพนักงานเพิ่มซึ่งมันก็เข้าทางพระเอกทำให้เขามีความสุขอีกไม่นานเขาก็จะได้ตัวเดวิดมาทำงานอย่างแน่นอนวันต่อมาเดวิดก็มาช่วยนางเอกจัดของพระเอกกลัวเธอเหนื่อยเดวิดเอาตุ๊กตามาให้นางเอกเพราะเห็นว่าน่ารักเหมือนเธอนางเอกเลยหยิบตุ๊กตาแมวมาแล้วพูดว่ามันน่ารักเหมือนทำให้เดวิดแอบลุ้นว่าเธอคงบอกว่าน่ารักเหมือนเขาแต่นางเอกกลับพูดเหมือนพระเอกมากเลยทำเอาเดวิดหน้าจ๋อยนางเอกเอาป้ายประธานบริษัทมาให้พระเอกและบอกว่าซื้อตัวเดวิดมาเป็นหัวหน้าทีมของบริษัทพระเอกได้รับข้อความจากคิมอินจุงว่าเราไปดื่มไวน์ที่เหลือกันเมื่อไหร่ดีขณะที่พระเอกกำลังเครียดยูราก็ปรากฏตัวมาหาพระเอกเดวิดเห็นยูราก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่แล้วเธอกับพระเอกรู้จักกันได้ยังไงยูราชมว่าชื่อบริษัทพระเอกดูไม่เหมือนใครคิมอินจุงโทรหาพระเอกเขาเลยตัดสายทิ้งเธอจึงส่งข้อความมาเตือนอย่าสร้างศัตรูเพราะเครือข่ายของเธออาจทำให้เขาล้มอีกครั้งได้พระเอกจึงขอให้ยูราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากคิมอินจุงยูราจึงให้เขาลองมองหาปมของคิมอินจุงว่าเธอกลัวอะไรทำให้พระเอกคิดได้ว่าเธอกลัวเรื่องการซุบซิบนินทายูราบอกเรื่องที่ประธานพักไปผ่าตัดที่เมืองนอกถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านสิ่งที่ทำมาก็จะพังกันหมดเขาต้องรีบเร่งมือแล้วพระเอกมาได้ยินแม่นางเอกโทรหาเดวิดก็ออกอาการไม่พอใจยิ่งเห็นเดวิดดูดีใจชวนนางเอกกลับบ้านก็ยิ่งเคืองยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยทำไมแม่นางเอกถึงต้องมาบ้านเดวิดตกลงเดวิดเป็นอะไรกับนางเอกกันแน่คุยกันเหมือนลูกเขยกับแม่ยายไม่มีผิดเลยตามมาแอบดูซะหน่อยเมื่อเห็นทุกคนดูมีความสุขคุยกันถูกคอหัวเราะกันเสียงดังเดวิดก็เรียกแม่นางเอกอย่างสนิทสนมพระเอกเลยแกล้งโทรไปแจ้ง112ว่าข้างบ้านส่งเสียงดังไม่นานตำรวจก็มาเตือนทำให้พระเอกยิ้มยังมีความสุขที่แกล้งเดวิดได้สำเร็จด้านแม่นางเอกกับน้องชายก็ตกใจที่เห็นภาพถ่ายพระเอกติดอยู่ในห้องนางเอกแถมรูปใหญ่เบ้อเร่อพระเอกรู้สึกอิจฉาเดวิดที่ได้กินของอร่อยๆจากแม่นางเอกทานทำอาหารอร่อยผิดกับตัวเองที่ต้องนั่งกินบะหมี่อยู่คนเดียวเลยแกล้งโทรมาดุนางเอกค่ะว่าเธอไม่ยอมหาข้อมูลเรื่องการพัฒนาสินค้าตัวต่อไปมัวแต่เอาเวลาไปส่งเสียงดังทำให้นางเอกสงสัยเขารู้ได้ยังไงกันพระเอกเลยเฉยไฉนางเอกรีบไปหาข้อมูลแต่ก็ไม่ว่าจะถามว่าอาหารอร่อยไหม วันต่อมาเดวิดกับนางเอกมาบรรยายสินค้าตัวใหม่ที่เขากับนางเอกช่วยกันคิด ซึ่งมีทั้งอ่างล้างหน้าไว้ใส่บะหมี่โทรศัพท์ไว้ปาทิ้งเวลาที่โมโห และสินค้าชิ้นสุดท้าย คือการนำของเก่ากลับมาใช้ใหม่เรียกว่าทฤษฎีกระดาษขาว พระเอกเห็นก็ถึงกับมึนแค่นางเอกจอมทึมก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว นี่ยังมีเดวิดเพิ่มเข้ามาอีกคน ก็ทำให้เขาปวดหัวเข้าไปอีก พระเอกคิดไม่ตกว่าเขาจะทำยังไงกับคิมอินจุง แต่เมื่อคิดได้ว่าเธอกลัวเรื่องซุบซิบจึงโทรไปที่สภาสตรีเพื่อส่งช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดี จากนั้นก็นัดคิมอินจุงมาที่ร้านแห่งหนึ่งที่มีลูกค้าคนอื่นอยู่ด้วย หลังจากคุยกันไม่นานพระเอกก็เอื้อมมือไปจับมือเธอ แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ประธานสภาสตรีมาเห็นพอดี คิมอินจุงจึงรีบดึงมือออกแล้วเข้าไปทักทายประธานทันที ไม่นานคิมอินจุงก็เครียดหนักเพราะมีลูกค้าโทรมายกเลิกประกันหลายบริษัท เธอจึงรู้ว่าตอนนี้เธอคงโดนพระเอกเล่นงานเขาแล้ว โดยการใช้เครือข่ายของเธอมาฆ่าเธออีกทีทำให้เธอไม่พอใจมากโทรมาต่อว่าที่เขาตอบแทนบุญคุณเธอแบบนี้ เธอจึงยื่นข้อเสนอที่พระเอกต้องทำตามเท่านั้น โดยให้เขาเข้าไปตีสนิทกับดาราสาวสวยซุปตาระดับโลกทำให้เธอมีข่าวอื้อฉาวกับเขา เพื่อทำลายชื่อเสียงของเธอ มีโยเป็นผู้หญิงคนที่ 4 เธอเป็นซุปตาระดับโลกที่มีแฟนคลับมากมาย เธอเป็นเจ้าแม่แห่งการแต่งตัวไม่ว่าเธอจะหยิบจับหรือซื้ออะไร สินค้าเหล่านั้นก็จะขายหมดเกลี้ยงภายในพริบตา เธอเป็นหญิงสาวผู้รอบรู้เรื่องจังหวะ พระเอกต่อรองกับคิมอินจุง หากเขายอมไปเป็นข่าวกับโยมีและช่วยเคลียร์ข่าวของเธอ ก็ต้องช่วยเขาให้ออกไปจากใยแมงมุมของเธอด้วย คิมอินจุงรับปาก แต่ที่จริงเธอยังถือไพ่เหนือกว่าพระเอก เพราะเธอยังมีคลิปเสียงที่แอบอัดเอาไว้ตอนที่พระเอกขอร้องและยอมเป็นคนรักของเธอ พระเอกสงสัยทำไมโยมีซุปตาระดับโลก ถึงยอมทำตามคำขอของคิมอินจุง ยูราบอกว่านั้นไม่ใช่คำขอแต่เป็นคำขู่ต่างหาก คิมอินจุงคงรู้จุดอ่อนของโยมีจึงสามารถขู่เธอได้ เมื่อก่อนโยมีเคยมีข่าวลือว่าเธอเป็นเลสเบี้ยนแล้วพระเอกก็ได้รับข้อความจากคิมอินจุงให้ไปหาโยมีที่ห้องเสื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งนั้นก็มีแฟนคลับมากมายรออยู่ รวมถึงนางเอกที่ลากเดวิดมาด้วยเพราะอยากมอบถุงเท้าทำความสะอาดให้เธอเป็นการขอบคุณ เมื่อโยมีมาถึงนางเอกก็เข้าไปมอบถุงเท้าทำความสะอาดให้ โยมีก็รับไป แต่พอเข้ามาด้านในก็บอกให้ผู้จัดการเอาไปทิ้ง คิมอินจุงโทรหาโยมีบอกว่าเธอส่งผู้ชายดีๆมาให้สักคนเพื่อสยบข่าวลือเรื่องที่เธอเป็นเลสเบี้ยน แม้โยมีจะไม่อยากตกลงเพราะไม่อยากโกหก แต่เธอก็ต้องทำตามที่คิมอินจุงบอก ไม่นานพระเอกก็มาถึง โยมีเห็นพระเอกก็ตกตะลึงในความหล่อไปชั่วขณะ พระเอกก็คงมองออกว่าสายตาที่เธอมองเขาเหมือนผู้หญิงกำลังตกหลุมรักทำให้เขาสงสัยว่าทำไมคนเป็นเลสเบี้ยนแบบเธอถึงมองเขาด้วยสายตาแบบนี้ แต่เมื่อโยมีสั่งให้เขาหันหลังตอนที่เธอจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ทำให้พระเอกมั่นใจว่าเธอเป็นเลสเบี้ยนแน่นอน โยมีต่อว่าพระเอกไม่ละอายใจเลยหรอ เธอไม่เคยมีข่าวกับนักธุรกิจมาก่อน พระเอกบอกไม่คิดว่าจะดีกว่าหรอถ้านักธุรกิจพวกนั้นเขามีหน้าตาที่ดีกว่า โยมีหาว่าพระเอกมันนาเธอเป็นดารามาหลายปี หน้าตาเหมือนเขาแค่เปิดในทีวีก็เจอแล้ว แต่พระเอกก็ยังมั่นใจว่าเขาไม่เหมือนผู้ชายในทีวี โยมีจึงนัดให้พระเอกไปรับเธอวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นพระเอกมารับเธอตามนัด โดยไม่รู้ว่านักข่าวคอยทำข่าวพวกเขาอยู่ แต่พระเอกก็บังเอิญเห็นจนได้ โยมีรู้ว่าคิมอินจุงคงสั่งมา จึงบอกให้พระเอกถอยรถเพื่อให้นักข่าวได้เห็นพวกเขาทั้งสองคน พระเอกเผลอถอยรถเยอะไปหน่อยจนโยมีสั่งให้หยุดทำให้พระเอกตกใจรีบหยุดรถ แต่มือบังเอิญไปจับหัวเธอไว้เพราะความเป็นห่วงทำให้ทั้งคู่รู้สึกเขินต่อกัน และพระเอกกับโยมีก็มาเดินเที่ยวกันเพื่อให้เป็นข่าวเช้าสมจริงมากขึ้น พระเอกจึงเดินโอบไหล่เธอเหมือนทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆ แถมจู่ๆพระเอกก็วิ่งมากอดเอวทำเอาเธอหวั่นไหวไม่น้อย แต่ก็ดูที่เขาแสดงละครต่อหน้านักแสดงอย่างเธอ เมื่อทั้งสองแสดงเป็นคู่รักนักข่าวถ่ายรูปเสร็จพระเอกก็มาส่งโยมี ก่อนพระเอกกลับโยมีก็ช่วยจัดผ้าพันคอให้ แล้วเอามือล้วงเข้าไปที่กระเป๋าเสื้อทำให้พระเอกยืนตัวเกรงกลัวเธอล้วงโดนอย่างอื่นเขาโยมีกลับล้วงเอาโทรศัพท์เขาออกมาพร้อมกับใส่เบอร์ของเธอ จากนั้นก็เข้าไปกระซิบเป็นข่าวกับเธอชีวิตของเขามีแต่จะเปลี่ยนไป ทันทีที่ข่าวถูกปล่อย เขาจะได้พบกับโลกใบใหม่พรุ่งนี้จะแตกต่างกับวันนี้โดยสิ้นเชิงพูดจบก็เอาแว่นกันแดดใส่มือให้พระเอกได้สติก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงใจสั่นกับผู้หญิงที่เป็นเลสเบี้ยนแบบนี้ หรือว่าช่วงนี้เขาจะเครียดมากเกินไป ไม่นานข่าวเช้าของโยมีก็ถูกปล่อยไปทั่วทำให้ทุกคนต่างสงสัยว่าผู้ชายที่เป็นข่าวเธอเป็นใคร ประธานพรรคหลังจากรู้เรื่องพระเอกเลยสั่งให้เลขาพาตัวพระเอกมาเจอ ก่อนท่านไปผ่าตัดที่อเมริกา นายกับเดวิดแปลกใจที่จู่ๆก็มีนักข่าวมารอที่บริษัทเต็มไปหมด เมื่อพระเอกมาเห็นนักข่าว ก็รีบใส่แว่นปิดบังแล้วเดินไป แต่นักข่าวก็วิ่งตามไปล้อมถ่ายรูปจนนางเอกต้องเข้าไปห้ามเลิกให้นักข่าวถ่าย ขณะที่พระเอกนั่งเครียดเรื่องข่าว แต่เดวิดกลับชื่นชม ว่าเขาเจ๋งที่สุดทำเอาพระเอกถึงกับปิดม่านหนี เมื่อข่าวของพระเอกกับโยมีรู้กันทั่วทานสภาสตรีก็มาขอโทษคิมมินจุงที่เข้าใจเธอผิดทำให้คิมอินจุงดีใจที่ลูกค้ากลับมาหาเธอ ส่วนยูราก็สั่งให้นักสืบสืบเรื่องของคุณนายฮงรันกับลูกชายต่อไป หลังจากเห็นข่าวพระเอกนางเอกก็รู้สึกท้อเหมือนเธอยิ่งวิ่งตามพระเอกเท่าไหร่เขาก็ดูห่างไปทุกที จนรุ่นน้องต้องแซวผู้หญิงเท้าเปล่าอย่างเธอจะไปตามพระเอกที่ขี่เครื่องบินไอพ่นได้ยังไงนางเอกกับรุ่นน้องแปลกใจที่เห็นเดวิดมาคุยภาษาอังกฤษกับฝรั่งได้คล่องแคล่วเดวิดเลยบอกว่าตอนเด็กเขาเคยเรียนอยู่ที่นิวยอร์กนางเอกเลยตื่นเต้นขณะที่ทานอาหารกันเดวิดบอกกับนางเอกถึงเรื่องข่าวลือของพระเอกว่าเป็นเรื่องจริงนางเอกไม่เชื่อพระเอกเป็นคนท่าดีทีเหลวแต่เพราะเขายังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยถูกผู้หญิงพวกนั้นเกี้ยวพาราสีไม่ได้การแล้วถึงเวลาที่เธอต้องออกโรงแสดงแล้วเดวิดสงสัยเธอจะทำอะไรนางเอกตอบเธอรู้ว่าพระเอกชอบเธออยู่แต่เขาขี้อายเลยไม่กล้าพูดเธอจะทำให้เขาพูดมันออกมาให้ได้เล่นเอาเดวิดใจแผ่วเจ็บจี๊ดไปถึงหัวใจ นางเอกมาปรึกษารุ่นน้องว่าทำยังไงถึงจะได้ใจพระเอกมา รุ่นน้องจึงให้นางเอกทำตัวเย่อหยิ่งเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงแบบนี้ เธอดูเชื่อฟังพระเอกเกินไปนางเอกสงสัยผู้หญิงเล่นตัวเขาทำกันยังไง รุ่นน้องเลยสอนวิธี หากต่อไปพระเอกเรียกเธอก็ให้กลั้นใจไว้2 นาที จากนั้นก็หันไปจ้องห้ามตอบอะไรแล้วเดินไปเงียบๆแบบหยิ่งๆหยิบด้านพระเอกก็ขับรถพาโยมีมางานแจกลายเซ็นที่ร้านขายหนังสือตามคำสั่งของคิมอินจุง พระเอกเห็นโยมีแจกลายเซ็นทำให้เขารู้สึกผิดเลยแวะมาหาคิมอินจุงและยอมรับสารภาพเรื่องที่เขาหลอกใช้เครือข่ายของเธอในการขายถุงเท้าและขอโทษที่เขาหลอกใช้ความเหงาของเธอเพื่อให้ตัวเองรอดที่จริงเขารู้สึกละอายมากเพราะนั่นไม่ใช่ความสำเร็จที่เขาได้มาเพราะตัวเองพระเอกขอร้องให้คิมอินจุงเลิกข่มขู่โยมีตามใจตัวเองถึงเขาจะไม่รู้ว่าระหว่างพวกเขาสองคนเกิดอะไรขึ้นทำให้คิมอินจุงสงสัยทำไมพระเอกหลงรักโยมีทั้งที่เธอเป็นเลสเบี้ยนแต่ตอนนี้เธอไม่สนอะไรทั้งนั้นเพื่อให้ได้สายสัมพันธ์กับพระเอกต่อไปคิมอินจุงจึงไม่ยอมทำตามคำแนะนำของพระเอกโยมีส่งข้อความหาพระเอกหากเธอกับเขาเป็นแฟนกันจริงๆเขาจะต้องซื้อของไปเลี้ยงทีมงานหน่อยพระเอกเลยแซวถ้าเป็นแบบนั้นงานพวกเราคงต้องเป็นแฟนกันจริงๆถอนตัวไม่ได้แล้วพระเอกเห็นโยมีไม่สบายใจเรื่องที่มีข่าวอื้อฉาวเขาเลยขอโทษที่เขาเป็นต้นเหตุเพราะอยากออกมาจากคิมอินจุงตอนนั้นที่ทำไปเพราะอยากให้บริษัทอยู่รอดโยมีเตือนความทะเยอทะยานมีมากเหมือนขุดหลุมฝังตัวเองเขาอยากประสบความสำเร็จขนาดนั้นเลยหรอพระเอกเล่าเรื่องของเขาให้ฟังเขาโตมาไม่มีพ่อแม่เลี้ยงเขามาคนเดียวและตอนนี้แม่ก็จากไปแล้วเขาอยากประสบความสำเร็จเพื่อให้ท่านภูมิใจในตัวเขาแม่นางเอกชวนพระเอกมากินข้าวที่บ้านเดวิดเดวิดเห็นแม่และน้องนางเอกพูดจากับพระเอกอย่างสนิทสนมเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันก็รู้สึกเศร้ายิ่งพระเอกบอกว่าคืนนี้เขาอยากลองนอนที่นี่ด้วยก็ถึงกับตาลุกด้านนางเอกก็รีบเสนอให้พระเอกนอนห้องเธอเลยโดนแม่ดุเพราะจะดูไม่งามพระเอกเลยมานอนเต็นท์กับเดวิดพระเอกสงสัยทำไมเดวิดมานอนอยู่ข้างนอกหรือข้างในมีผีจนเดวิดยอมเล่าที่ไม่อยากเข้าไปนอนข้างในเพราะคิดถึงแม่ทำให้พระเอกรู้ว่าเดวิดก็สูญเสียแม่ไปเหมือนเขาทั้งสองรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นวันรุ่งขึ้นพระเอกได้รับข้อความเสียงจากคิมอินจุงและขอให้เขายอมเป็นแฟนเธอทำให้เขาคิดหนักแถมเดวิดยังเข้ามาบอกว่าบริษัทยกเลิกสัญญากระทันหันไม่นานคิมอินจุงก็โทรมาแสดงความเสียใจแถมยังบอกจะทำให้บริษัทผลิตถุงเท้ายกเลิกการผลิตและถ้าไม่อยากให้ทุกอย่างพังเขาก็ต้องยอมมีความสัมพันธ์ลับๆกับเธอเหมือนที่ตกลงกันพระเอกกลุ้มใจมากโยมีบอกให้เขาอย่าเพิ่งทำอะไรแต่พระเอกบอกเขาเป็นห่วงกลัวทำให้เธอเสียชื่อเสียงไปด้วยหากคลิปถูกปล่อยและยังมีนางเอกที่อุทิศตัวเพื่อบริษัทเดวิดที่ยอมลาออกจากที่อื่นเพื่อมาช่วยเขาดังนั้นเขาจะต้องปกป้องทุกคนขณะที่นางเอกกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อไปสารภาพรักพระเอกเดวิดก็เข้ามาขัดจังหวะเดวิดเห็นคำสารภาพรักของนางเอกก็รู้สึกเศร้าจนต้องออกไปพระเอกสงสัยทำไมนางเอกจึงโทรมาบอกให้เขาฟังวิทยุโยมีแปลกใจที่เธอได้รับรางวัลวัฒนธรรมและความบันเทิงแห่งเกาหลีทั้งที่เธอไม่รู้มาก่อนขณะที่พระเอกกำลังได้ฟังดีเจ บอกคำสารภาพรักของนางเอกบังเอิญเห็นภาพที่โยมีได้รับรางวัล และเธอก็ประกาศกับทุกคนว่าเธอรักพระเอก และเพราะเขาเธอถึงกล้ามีความรัก โยมีสารภาพว่าเธอมีลูกอายุ10ขวบทำให้ทุกคนตกใจมากนักข่าวบอกเรื่องที่โยมีสารภาพเรื่องที่เธอมีลูกทำให้พระเอกรู้ว่าจุดอ่อนที่คิมอินจุงใช้ขู่เธอคงเป็นเรื่องนี้ส่วนนางเอกก็กำลังสารภาพรักกับพระเอกผ่านรายการวิทยุขณะที่นางเอกบอกรักพระเอกเดวิดก็เข้าไปแย่งโทรศัพท์และขออย่าให้เธอทำแบบนี้พร้อมกับบอกนางเอกว่าเขาเสียใจทำให้นางเอกอึ้งไปแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไปเรามารับชมกันในตอนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ